สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้มาคุยเรื่องตัวซิ่นหรืองานผ้าทอของบ้านเราค่ะ ตัวซิ่นที่เป็นซิ่นตาหว้านะคะ วันนี้นกเอามาให้ชมหลากหลายเฉดสีเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันทีละสีนะคะ ลักษณะของซิ่นตาหว้านะคะ นกให้ดูสีนี้แล้วกัน จะได้เห็นลายใกล้ๆชัดๆ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ ซิ่นตาหว้าก็คือลักษณะของเขาก็จะมีริ้วผ้าพื้นเห็นไหมคะ แถบใหญ่ๆ แล้วก็คั่นตัวงานเข็นก็จะมีเส้นก็จะมีเส้นเข็นเล็กๆนี่เห็นไหมคะ เข็นเป็นเส้นๆ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองแดงดำนะคะ เข็น แล้วตรงนี้ก็มาเข็นงานแถบใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตีล้อมรอบด้วยสีเหลืองกับสีแดงเห็นไหมคะ เนี่ยนกให้ดูนะคะ นี่คือซิ่นตาหว้านะคะของบ้านเราค่ะ ก็จะมีหลากหลายเฉดสีให้เลือกชมเอาเลือกต่อเอานะคะ อันนี้คือเป็นตัวซิ่น เราก็จะต่อหัว แล้วก็ต่อเชิงด้านล่างก็จะใส่ได้พอดีความสูงก็ประมาณ100หรือ110เซนนะคะ แต่ถ้าเป็นเฉพาะตัวซิ่นก็ประมาณ19นิ้วค่ะ ความนี้นะคะ ความกว้างตรงนี้19นิ้วแต่ความยาว2หลาค่ะ อันนี้คือลักษณะของตัวซิ่นนะคะ เดี๋ยวนกพาชมหลายทีละสีนะคะ วันนี้มีหลากหลายเฉดสีให้ชม อันนี้สังเกตดูอันนี้สีใกล้เคียงกันไหมคะ ออกโทนสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นสีแดงยืนแดงพุ่งแดงค่ะ จะเป็นแดงสดนิดนึงนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นแดงสีสวยสีสดนะคะนี่ค่ะ แดง ส่วนผืนนี้แดงเหมือนกัน เป็นงานยืนสีแดงนะคะ แล้วยืนด้วยสีแดงนี้แต่พุ่งด้วยสีเหลืองทองค่ะ เป็นการผสมเฉดสีระหว่างสองเฉดสีเห็นไหมคะว่าลักษณะของสีก็จะแตกต่างกันไปนิดนึงค่ะ ถามว่าโทนแดงไหมโทนแดง แต่เขาก็จะมีความมิตินิดนึงละมุนก็คือเมื่อทอพุ่งด้วยสีเหลืองทองไป เขาก็จะมีความแดงแดงเหลืองเหลืองอะค่ะเนี่ยค่ะแดงละมุนสวยกว่า ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแดงนี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นแดงแจ๊ดแดงแจ่มกว่าเห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นงานเฉดสีเดียวกัน แต่ว่าคนละนั่นต่อไปอันนี้สีแดงค่ะ วันนี้นกด้วยความโชคดีที่ว่ามีแบบว่ามีสีที่ใกล้เคียงกันสีครีมงาช้างเหมือนกันเห็นไหมคะ อันนี้ครีมงาช้าง อันนี้คือทอด้วยสีครีมพุ่งยืนด้วยสีครีม แล้วก็พุ่งด้วยสีครีมค่ะ สีน้องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สีสวยสีนี้เป็นสีที่ขายดีในตลาดบ้านเรานะคะนี่ค่ะ อันนี้ใกล้เคียงกันเห็นไหมคะ จะแตกต่างกันนิดเดียว แต่อันนี้ก็คือ ยืนครีม พุ่งด้วยสีเหลืองทองค่ะ ก็จะเป็นครีมทองนะคะนี่ค่ะ ก็คือสองผืนนะมันใกล้เคียงกันมากเห็นไหมคะนิดเดียวแต่ว่าเขาก็จะมีความละมุนด้วย เฉดสีที่มันแตกต่างกันถ้าใครได้มาเห็นจริงๆก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยอันนี้ครีมสีครีมกว่าก็คือเป็นสีครีมทองอันนี้เป็นครีมงาช้างจะสว่างกว่าแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะคะ มาดูอีกเฉดสีหนึ่งที่ใกล้เคียงกันคือตัว อันนี้สีฟ้าเทาค่ะ ฟ้าเทายืนฟ้าเทาพุ่งฟ้าเทาค่ะนี่ค่ะส่วนอันนี้ ยืนฟ้าเทาพุ่งแดงค่ะเห็นไหมคะ น้องเขาก็จะมีความ เห็นที่มีความสวยที่แตกต่างกันในนี้จะออกโทนสีม่วงๆเห็นไหมคะแต่จริงๆน้องไม่ใช่ม่วงนะคะเป็นเนี่ยค่ะ ยืนฟ้าเทาพุ่งด้วยสีแดงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีความเหลือบๆมีมิติก็คือดูแล้วคล้ายๆไหมค่ะ เวลามองดูนะคะนี่ค่ะเวลาถ่ายรูปมาเราเห็นเป็นสีฟ้านะ เห็นเป็นสีฟ้าเทานะคะแต่เวลาถ่ายรูปก็เหมือนที่คุณเห็นในกล้องอะค่ะเขาจะออกเป็นสี เนี่ยค่ะสีออกม่วงๆนิดนึงสีออกแดงๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเหมือนเทาแดงหรืออะไรอันนี้เทาฟ้าซึ่งเป็นงานยืนฝ้ายเดียวกันแต่พุ่งต่างกันเห็นไหมคะมีความแตกต่างนกถึงบอกว่าบางทีซิ่นบ้านเราก็บอกยากโทนเทาเหมือนกันค่ะแต่ถ่ายรูปออกมาไม่เหมือนกันค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้นี่ค่ะอันนี้สีอันนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ เห็นไหมคะม่วง ม่วง อันนี้จะเป็นม่วงม่วงเขาเรียกม่วงดอกมะเขือนะคะอันนี้ก็จะเป็นม่วงฟ้าม่วงอมฟ้า ค่ะ ก็จะออกเป็นฟ้าฟ้านี่ค่ะฟ้า สีใกล้เคียงกันและอันนี้สีเทานกให้ดูนะคะเห็นไหมคะว่าเฉดน้องก็เหมือนไล่เฉดโทนสีฟ้านี้เลยค่ะอันนี้เทาฟ้าและอันนี้ก็ฟ้านะคะนี่ค่ะ สวยค่ะ ใครที่ชอบสว่างสว่างเปิดเปิดก็สีนี้ก็สวยนะคะอันนี้ค่ะ นกให้ดูใกล้ๆเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้สีม่วงดอกมะเขือแต่ม่วงเข้มๆอ่ะเราไม่ค่อยทำเอามาเป็นตัวซิ่นนะคะเพราะว่าถ้าสีเข้มแล้วคนที่ผิวคล้ำก็จะใส่แล้วดูไม่สวยงามเท่าไหร่เราก็เลยไม่เอาส่วนอันนี้เป็นสีอัตลักษณ์ของบ้านเรานะคะสีนี้เรียกว่าเขียว ขี้ม้าไอ้สีนี้เป็นเขียวหัวเป็ดโทษทีค่ะเขียวเข้มๆแต่อันนี้จะเปิดนิดนึงนะคะด้วยความที่เส้นฝ้ายเข้ามาแบบเขียวเขียวใบไม้เข้มๆอะค่ะ นี่ค่ะเป็นเขียวส่วนอันนี้เป็นเขียวหัวเป็ดก็คือเขียวอ่อนเขียวตองอ่อนนะคะสีนี้สองสีนี้ทุกบ้านบ้านเรามี คือบ้านไหนต้องมีอะค่ะ เพราะว่าเป็นผ้าพื้นเมืองบ้านเรา สีนี้เป็นสีที่เป็นอัตลักษณ์ทุกบ้านทุกคนมีหมดค่ะ แต่ว่าหัวซิ่นกับเชิงซิ่นจะเป็นแบบไหนแล้วแต่ว่าชอบสไตล์ไหนแบบไหน แต่ตัวซิ่นแบบนี้มีหมด และสังเกตดูเวลามีงานประเพณีบ้านเรานะคะ สีนี้ค่ะ เขาจะใส่ผ้าถุงสีนี้ แต่ว่าเสื้อก็จะเป็นสีชมพู สีแดง อะไรแล้วแต่นะคะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากรู้ว่ารู้จักซิ่นอะไรบ้านเราเป็นยังไงสอบถามได้ อันนี้เรียกว่าซิ่นตาหว้านะคะ มีหลากหลายเฉดที่เอามาให้ชมกันนะคะ วันนี้นี่ค่ะ ถือไม่หมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ให้ดู เผื่อใครชอบเฉดสีไหนก็ทักทายได้ค่ะ ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองนะคะ อันนี้ครีมทอง อันนี้ครีมงาช้าง อันนี้แดง อันนี้แดงทองค่ะ เห็นไหมคะ มีหลายเฉดสีให้เลือกมากมาย ใครชอบแบบไหนก็ทักทายกันมาได้ค่ะ ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ ถ้าไงคลิปนี้สวัสดีค่ะ